ครับสวัสดีครับ เป็นคลิปจาก คลิปที่แล้วครับ ต่อเนื่อง จะมาแนะนำในการ ยิงและ การบรรจุ กระสุนในรูปแบบที่แตกต่างออกไป เพราะว่าปืนลูกซองเราสามารถลูกเล่นได้หลายนะครับ การ unload รีโหลดการบรรจุ ที่ผมแนะนำในคลิปที่แล้วคือแบบเบื้องต้นนะครับ อันนี้ ถ้าจะเป็นการรีโหลดเดี๋ยวเขาแข่งขันใน iPsc IDPA กับซิมี่ กับเหมือนในค่ายจอห์นวิกนะครับ ต้องติดตามคลิปของไอ้ที่ว่าอิหยังทารัน ที่มันสอนจอห์นวิกยิง อันดับแรกเคลียร์ปืนครับ บ่มีลูก ปลอดภัย ครับ เป็นคลิปตัวเนี้ยครับ ปืนก็ เช็คตั้งแต่จับปืนมาแล้วครับอันนี้นี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง การบรรจุกระสุนลูกซอง ที่ยังมีอีกหลายอย่างครับ อันนี้จะเป็นการสอนในการโหลด ซีครับ หมายถึงว่า โหลดซีเมื่อคุณกระสุนจับมา ในอยู่ในลักษณะนี้ครับ ฝ่ามือหงายฝ่ามือลูกปืน มาอยู่ในลักษณะแบบ นอนนะครับนอนเรียงกันเป็นตับเดียว ครับ หนึ่งคุณกระชากลำเลื่อนปุ๊บใส่ นัด กระสุนเข้าไปแล้วก็ตบกระโจมมือเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นการรีโหลด แบบ เร็วนะครับ แต่ว่าผมก็อาจจะบ่เร็วเพราะว่ากระสุนพวกนี้มัน ผมเฮ็ดเองครับ อาจจะ บ่เร็วปานใด จะเป็นลักษณะนี้นะ อันนี้คือในแบบที่หนึ่ง อันนี้เป็นการเอาลูกออก สอง เมื่อ คุณยิงมาแล้ว โป้ง พลิกมากครับพลิกปืนแล้วก็ตาย สอดทรายหาคู่ต่อสู้เฮา สอด ยิง สองลัดเพิ่มขั้นตอนมาด้วยครับ สอดทรายปืนยิ่งปั๊ม action ปุ๊บเอาก็หยอด ต่อไป ได้อีกท่านี้ เป็นท่าที่เหมาะในการต่อสู้ครับ เฮา บ่ต้องลดปืนแบบนี้ หรือว่าบ่ต้องพลิกบ่ต้องหงายแบบใด แค่เฮาปืนอยู่ใน แนวนอนผมยิง ปั๊ม action มาปุ๊บปุ๊บคุณก็หยอด เพิ่มได้อีกครับหยอดเพิ่มไม่ได้เรื่อยๆอันนี้ในแบบที่3นี่เราดูออก3แล้วครับ ปึ๊บ กระสุนหมดบรรจุ จับมา หยอด ตากระสอบทราย หยอด นี่ถือว่าเป็นท่าที่ถูกต้องในการ ต่อสู้ครับในการใช้ปืนลูกซอง มันจะมีอีกแบบหนึ่งครับ โป้ง กระสุนหมดปึ๊บ อันนี้เขาเรียกว่า iPsc นะครับบอกว่าจะเป็นการ โหลด C โหลด2โหลดเดียวครับ นี่ เป็นการโหลดเดียว นี่ครับ หรือว่า คุณจะเป็นการโหลด 2อันนี้คือโหลด2ครับจับกระสุนมา โหลด แทงเข้าไปหรือว่า ลักษณะ กระสุน จับคู่ลักษณะแนวนี้ครับ แท่ง หรือว่าจะง่ายพลิกปืนมานี่แท่งเลย เบิ่งนะครับแท่งลูกเข้าไป กระสุนมันบ่แม่นกระสุนจริงครับ มันต้องอันนั้นใช้แรงฝืด ก็คือโหลด1 1 1 2 3 4หรือว่าจับ2จับ2แท่ง1 2 3 4ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ อันนี้ก็ในอีกรูปแบบหนึ่ง มันจะมีตัวโหลดหน้าอกผมบ่ได้มานะครับ เป็นลักษณะแทง กระสุนทำเอง สายตา เราสามารถหยิบกระสุนได้3 นัด 4 นัดแล้วแต่ครับ หยิบไปเรื่อย ครับขออนุญาตครับ